เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสมัยที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นพระนักเทศน์ที่ยังหนุ่ม มีกิจนิมนต์ให้ไปเทศน์ตามสถานที่ต่างๆอยู่เสมอ ในวันนั้นท่านได้รับกิจนิมนต์ให้ไปเทศน์ที่บ้านหลังหนึ่ง ในตำบลหนองผักนาก จังหวัดสุพรรณบุรี โดยท่านเดินทางไปกับพระอีกสองรูป บ้านก็อยู่ไกลจากถนนเป็นกิโล ทางเดินก็เป็นแค่ทางเดินจริงๆ เพราะรถไม่สามารถวิ่งผ่านไปได้เลย สองข้างทางก็เป็นสวนไร่นา บ้านแต่ละหลังก็อยู่ห่างกันออกไป หลังจากเทศเป็นอันเสร็จ ท่านก็ต้องรีบออกเดินทางเพื่อที่จะกลับวัด เพราะตอนนั้นก็เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวจะมืดค่ำเสียก่อนที่จะถึงวัด พอออกเดินทางมาได้ไม่เท่าไรนัก ฝนก็เริ่มตกลงมา จู่ๆก็มีผู้หญิงออกมาจากบ้านข้างหน้า ก่อนที่หลวงพ่อจะเดินไปถึง เดินเข้ามานิมนต์ให้เข้าไปหลบฝนในบ้านก่อน น่าจะมองเห็นเป็นพระเดินตากฝนมาจากบนบ้าน จึงเดินออกมานิมนต์ หลวงพ่อก็รับนิมนต์เข้าไปหลบฝน บ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านเศรษฐี เพราะบ้านหลังใหญ่เป็นเรือนไทยแฝด สวยงามน่าดู ผู้หญิงเจ้าของบ้านก็นิมนต์ให้ท่าน และพระเพื่อนไปที่โถงเพื่อพักรอฝนหยุด จนเวลาล่วงไปใกล้ค่ำ ฝนก็ดูท่าจะไม่หยุดตกเสียที ยังกระหน่ำตกลงมาอย่างต่อเนื่อง แม่บ้านเจ้าของบ้าน จึงนิมนต์ให้พวกท่านจำวัดที่บ้าน แต่หลวงพ่อรู้สึกอึดอัดใจ เพราะจากคำบอกของแม่บ้านเจ้าของบ้าน บ้านหลังนี้ตอนนี้มีแต่แม่กับลูกสาวอยู่บ้าน ส่วนพ่อบ้านกับลูกชายไปทำธุระในตัวเมือง วันนี้คงไม่ได้กลับบ้าน แต่เมื่อเกิดภาวะจำเป็นอย่างนี้ ท่านก็ต้องจำอนุโลมไปตามสถานการณ์ ด้วยความตั้งมั่นบริสุทธิ์ใจ ขณะที่แม่บ้านกำลังจัดเตรียมเสื่อกับหมอนที่โถงข้างนอก หลวงพ่อท่านก็ถามขึ้นว่า เรือนแฝดหลังที่ว่างอยู่นั้น มีข้าวของอะไรหรือไม่ ถ้าอาตมาจะขอไปจำวัดที่เรือนแฝดอีกหลังหนึ่งจะได้ไหม แม่บ้านก็ตอบกลับไปว่า ไม่ได้มีข้าวของหรอกเจ้าค่ะ มีแค่โต๊ะหมู่เท่านั้น แต่พ่อบ้านเขาสั่งไว้ว่า ห้ามใครเข้าไปพักที่เรือนหลังนั้นเจ้าค่ะ และเมื่อถึงเวลาจำวัด หลวงพ่อรู้สึกอึดอัดใจ ในการที่ต้องนอนอยู่ใกล้ห้องผู้หญิงแม่ลูก และนอนร่วมกับพระเพื่อนอีกสองรูป เพราะท่านเกรงว่าจะเป็นการรบกวนผู้อื่น หากท่านอยากจะสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือเดินจงกรม หลวงพ่อจึงตัดสินใจนำเสื่อกับหมอนไปจำเรือนแฝดที่ว่างหลังนั้น พอเปิดประตูเข้าไป ความรู้สึกเหมือนสายตาจับจ้อง มองออกมาจากในห้อง หลวงพ่อไม่คิดอะไร ท่านบูชาพระรัตนตรัย กำหนดจิต นั่งสมาธิเป็นที่เรียบร้อย ท่านก็ลงนอนหลับตา แต่ยังไม่ทันจะหลับดี ก็ได้ยินเสียงซุบซิบเหมือนคนคุยกันอยู่ใกล้ๆตัว พอลืมตาขึ้นมาก็ไม่เห็นอะไร แสงจันทร์ส่องเข้ามาในห้อง ทำให้เห็นเหมือนมีใครแอบอยู่ที่มุมห้อง เวลานั้นท่านรู้แล้วว่า เสียงกับสายตาที่มองมามันไม่ใช่มนุษย์แน่นอน หลวงพ่อฤาษีลุกขึ้นนั่งและพูดออกไปว่า โผล่หน้าออกมาให้เห็นกันชัดๆหน่อยสิ จะหลบซ่อนหลอกให้อาตมากลัว อาตมาไม่กลัวหรอกนะ แล้วมีหน้าตาน่ากลัว ออกมาจากมุมห้อง มายืนรุมล้อมรอบตัว จ้องมองมาที่หลวงพ่อฤาษี หลวงพ่อฤาษีจึงกล่าวออกไปว่า อาตมาว่าเราต่างคนต่างอยู่เสียจะดีกว่า อย่ารบกวนซึ่งกันและกันเลย ผีไม่ฟังคำที่หลวงพ่อท่านพูด พากันหัวเราะและพูดออกมาไม่ได้ศัพท์ เสียงดังเซ็งแซ่กันไปหมด หลวงพ่อฤาษีจึงหยิบผ้ายันของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค อาจารย์ของท่านออกมา แล้วสำรวมจิต อาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ มีหลวงพ่อปานเป็นที่สุด ขอให้ขับไล่เจ้าพวกผีออกไปไกลๆ แล้วท่านก็โบกผ้ายันไปมา พวกผีพากันกรีดร้องแล้วอันตรธานหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่กำลังฉันเช้าอยู่นั้น พ่อบ้านกับลูกชายก็เดินทางกลับมา ภรรยาก็เดินทางไปต้อนรับ และบอกเล่าเรื่องที่นิมนต์พระมาพักที่บ้าน เพราะฝนตกหนัก พ่อบ้านก็ไม่ได้ว่าอะไร เดินเข้ามานมัสการ แล้วก็ไปเรือนหลังที่ว่าง สักพักก็ออกมา ทำหน้าตาเหลอหลาท่าทางตื่นตื่น ตรงเข้ามาที่ภิกษุทั้งสามรูป พนมมือ และถามพวกท่านว่า เมื่อคืนพระคุณเจ้าเข้าไปนอนเรือนหลังนั้นหรือครับ หลวงพ่อฤาษีก็กล่าวตอบไปว่า อาตมาขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกกล่าว อาตมามาจำวัดที่เรือนนี้เอง พ่อบ้านถามต่ออีกว่า หลวงพ่อพบอะไรบ้างไหมครับ หลวงพ่อก็ตอบกลับไปว่า หมายถึงพวกผีเหรอโยม อาตมาไล่มันไปเองแหละ พ่อบ้านสงสัยว่าหลวงพ่อทำอย่างไร มันถึงกลัวมากจนไม่กล้าเข้ามาหาตนเอง แล้วหลวงพ่อก็เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืนให้ทุกคนฟัง หลังจากที่ฟังคำเล่าจากหลวงพ่อ พ่อบ้านก็สารภาพว่า เมื่อหลายปีก่อนตนไปให้อาจารย์ทางด้านคุณไสยคนหนึ่ง สอนวิธีเลี้ยงผี และผีพวกนี้ตนเองเป็นคนเลี้ยงไว้ในบ้าน เพราะกลัวโจรขโมย อีกอย่างบ้านตนเองก็พอมีฐานะ แถมมีผู้หญิงอยู่ในบ้านถึง3 คน ก็ได้ผีพวกนี้แหละที่ช่วยเป็นหูเป็นตา คอยเฝ้าระวังไม่ให้โจรเข้ามาปล้นบ้านได้ หลวงพ่อถามต่อว่า มันช่วยเฝ้าบ้านให้อย่างไร แล้วท่านจะเลี้ยงมันไว้ถึงเมื่อไหร่ล่ะ พ่อบ้านก็ตอบกลับไปว่า มันช่วยเฝ้าบ้านเป็นอย่างดีเลยขอรับ มีอยู่ครั้งหนึ่งกระผมเห็นเลยว่า โจรมันจะเข้ามาในบ้าน แต่ผีพวกนี้หลอกจนมันไม่สามารถขึ้นมาบนเรือนได้เลยขอรับ ส่วนเรื่องจะเลี้ยงไว้ถึงเมื่อไหร่กับผมเองก็ยังไม่แน่ใจเลยขอรับ หลวงพ่อฤาษีจึงกล่าวว่า อาตมาไม่เห็นด้วยที่นำผีมากักขังไว้ จะทำให้มีกรรมต่อกัน พวกเขาสมควรไปชดใช้กรรมตามที่ทำมา เพื่อไปสู่ภพภูมิใหม่ ท่านเองก็ควรปฏิบัติธรรม สวดมนต์ แผ่เมตตา อุทิศผลบุญให้กับผีที่ท่านเลี้ยงไว้ เพื่อกรรมที่ท่านทำกับพวกเขา และเพื่อพวกเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่านี้ด้วยเถิด เมื่อกล่าวจบ หลวงพ่อกับพระเพื่อนก็กล่าวลาเจ้าของบ้าน แล้วออกเดินทางกลับวัดของท่าน
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ